สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิทยาการคำนวณนะคะ เรื่องการหาข้อผิดพลาดและแก้ไขโปรแกรมนะคะ ใบงานวันนี้จะมี 3 แผ่นนะคะ คุณครูแจกไปให้เด็กๆแล้วนะคะ เรามาดูนะคะ ทบทวนบัตรคำสั่งกันก่อนนะคะ บัตรคำสั่งนี้นะคะ หมายความว่า เดินหน้านะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือขึ้นไปข้างบนนะคะ ขึ้นบนนะคะ ต่อไปเดินลงนะคะ คือลูกศรชี้ลงก็คือหมายถึงเดินลงข้างล่างหรือลงล่างนะคะ ต่อไปค่ะ ลูกศรชี้ไปทางขวา เดินขวาหรือไปขวา ต่อไป ลูกศรชี้ไปทางซ้าย เดินซ้ายหรือไปซ้ายค่ะ อันนี้เป็นเครื่องหมาย วนซ้ำนะคะ ก็คือการสั่งให้ทำอีก1รอบ หรืออีก2รอบ หรืออีก3รอบนะคะ ก็จะใช้คำสั่งวนซ้ำนะคะ สุดท้ายนะคะ ใบงานวันนี้นะคะ จะใช้การ บัตรคำสั่งการวางอิฐนะคะ ก็คือ เป็นเครื่องหมายแบบนี้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ เราไปทำกิจกรรมกันเลยนะคะ สถานการณ์ในใบงานนะคะ ใบหม่อนและคุณพ่อช่วยกันสร้างบ่อปลา ด้วยการนำอิฐแดงจำนวน 48 ก้อน มาเรียงต่อกัน ความสูงเท่ากับอิฐแดงต่อกัน 3 ชั้น ส่วนฐานเป็นปูนฉาบเรียบใช้อิฐแดงนับความกว้าง 5 ก้อน ความยาว 5 ก้อน แล้วก็คุณพ่อเนี่ยเริ่มนำอิฐมาวาง เริ่มจากจุดสีเหลืองนะคะ วางอิฐอีกก้อนต่อไปทางซ้ายมือของคุณพ่อ วางไปเรื่อยๆ จนวนกลับมาที่จุดสีเหลืองอีกครั้งนะคะ ก็คือครบ1รอบพอดี ก็จะได้การวางอิฐครบ1รอบนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ก็คือคุณพ่อวางไปทางซ้ายมือก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือการวนไปแบบนี้นะคะ ตามลูกศรเลยนะคะ อันนี้เป็นมุมมองจาก เรามอง จากข้างบนลงไปนะคะ จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ มาดูนะคะ ใบงานนะคะ หน้าแรกแผ่นแรกนะคะ ก็ให้วาด คำสั่งนะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้นะคะ นักเรียนก็วาด บ่อปลานะคะ วาดตามคุณครูก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนชุดคำสั่งนะคะ ลงไป e หมายถึงอะไร e นะคะ เราก็กลับไปดูบัตรคำสั่งนะคะ e หมายถึง การทำวนซ้ำ การทำวนซ้ำหมายความว่า มันจะมี ต้องวางอิฐบล็อก4ก้อนนะคะ ถัดไปทางซ้ายมือของคุณพ่อต้องวางอีก4ครั้ง เพราะฉะนั้นเราก็จะทำวนซ้ำ4รอบนะคะ โดย เอา คาเครื่องหมายวนซ้ำมาวางไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็เอา เครื่องหมาย A นะคะ ก็คือเดินขึ้นข้างบนหรือเดินไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ F วางอิฐนะคะ ก็คือเดินไปข้างหน้าแล้วก็วางอิฐ ทำอยู่ทั้งหมด4ครั้งด้วยกัน ก็จะได้เป็นโค้ดนี้นะคะ ต่อไป บล็อกที่2นะคะ ก็จะได้ E 4 แล้วก็ CF นะคะ C หมายถึงเดินไป ทาง ขวานะคะ แล้วก็วางอิฐก็คือ F นะคะ ทำอยู่ทั้งหมด4รอบด้วยกันนะคะ วางอิฐ4ก้อนนะคะ ต่อไป จุดที่3นะคะ ก็จะ ทำวนซ้ำ4รอบเหมือนกัน ก็คือวางอิฐ4ครั้ง แล้วก็เดินลง แล้วก็วางอิฐ เดินลงวางอิฐ ทำอยู่อย่างนี้4ครั้งนะคะ มารอบ สุดท้ายนะคะ ก็คือ E4 DF ก็คือเดินซ้าย แล้วก็วางอิฐ ทำอยู่4ครั้งนะคะ ก็จะได้ วางอิฐครบ1รอบนะคะ ก็คือชั้นที่1ได้1ชั้นพอดีนะคะ อันนี้คือเสร็จข้อที่1นะคะ ก็จะได้สมบูรณ์ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ เขาถามว่า ให้เขียนโปรแกรมสร้างบ่อปลาหรรษาให้ครบ3ชั้น ก็ทำเหมือนกับ อันแรกเลย แต่เราเพิ่มคำสั่งวนซ้ำนะคะ เข้าไป มาดูการเขียนนะคะ เริ่มต้นก็คือแบบนี้เลยครั้งที่1 E 4 AF ก็คือเดินไปข้างหน้าแล้วก็วางอิฐ4ครั้ง นะคะ อันที่2เดินไปข้างหน้าไม่ใช่ เดินไปข้างหน้า เดินไปทางขวาแล้ววางอิฐ4ครั้ง นะคะ อันที่3เดินลง และวางอิฐ4ครั้ง สุดท้ายเดินไปทางซ้ายและวางอิฐ4ครั้ง ทีนี้เราจะทำ3รอบใช่ไหมคะ ก็เพิ่มคำสั่งนี้เข้าไป นะคะ ก็คือคำสั่ง e 3ก็คือวน3ครั้ง ทำอยู่แบบนี้วน3ครั้งก็จะได้อิฐ3ชั้นนะคะ ต่อไปข้อที่2ข้อที่3ข้อที่3เขาถามว่าคุณพ่อสามารถวางอิฐจากจุดกลมไปทางขวามือได้หรือไม่อย่างไร ถ้าได้เขียนโปรแกรมสร้างบ่อปลาที่เดินวนไปด้านขวา ถามว่าได้ไหม ได้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ วนขวา เราก็เริ่มเหมือนเดิมเลยวาดรูปการวางอิฐนะคะ แล้วก็ใส่โค้ดเข้าไป อันแรกจุดแรกก็จะเป็น เดินไปทางขวาแล้วก็วางอิฐ4ครั้งนะคะ อันที่2เดินขึ้น ข้างบนแล้วก็วางอิฐทำทั้งหมด4ครั้ง อันที่3เดินไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็วางอิฐทำทั้งหมด4ครั้ง แล้วก็ สุดท้าย วาง เดินลงมาข้างล่าง แล้วก็วางอิฐทั้งหมด4ครั้ง และเขาบอกว่า3ครั้งใช่ไหมคะ ก็คือให้ได้อิฐทั้งหมด3ชั้น ก็คือเราก็ใส่ โค้ดนะคะ ใส่โค้ด วนซ้ำ แล้วก็ใส่เลข3ก็คือทำ3รอบนะคะ ก็จะได้การวางอิฐ การทำบ่อปลานะคะ จากการวางอิฐนะคะ3ชั้นนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะมีงานทั้งหมด3แผ่นนะคะ ตัวอย่างการทำการเขียนนะคะ นักเรียนย้อนไปดู นะคะ ในวิดีโอนะคะ กด ย้อนดูในวิดีโอได้นะคะ แล้วก็ทำส่งมาในไลน์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูขอฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ